สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับสาวกสายคาวา KLX 150 KLX 140 นะครับที่ผมจะมาเปิดตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุดฝาแต่งนะครับสำหรับสเต็ปลูกโตอย่างเช่น 6566 นะครับในขนาดวาล์วนะครับ29 34 นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าในเซตเนี่ยจะได้อะไรไปบ้างนะครับสำหรับเซตชุดฝาที่จะเอาไปประกอบนะครับพึ่งทางร้านผมเองก็มีแล้วก็ขายไปหลายชุดแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับชุดนี้คุ้มมากนะครับเราจะเปิดมาดูกันเนื้องานด้านในนะครับ โอเค นี่นะครับ นะครับนี่นะครับเป็นชุดฝาแต่งนะครับของ KLX 140 และ 150 นะครับตัวนี้จะเป็นนะครับชุดวาล์วใหญ่นะครับวาล์ว ID นะครับวาล์วไอเสียคือมาใหญ่เลยนะครับของ ID ก็คือ34นะครับไอเสียก็คือ29นะครับนี่แล้วผมอยากจะให้ดูนะครับตรงพอร์ต ID ไอตัวทางเข้าของ ID นะครับจะเป็นผิวก๊อป อย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับผิวก๊อปแล้วขัดลื่นด้วยนะครับเนี่ยผิวขัดลื่นด้วย นี่ครับด้านในขัดลื่นนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็การปาดชิ้นงานนะครับการปาดชิ้นงานนะครับจะเป็นเนื้อเงาอย่างนี้เลยซึ่งวัสดุค่อนข้างดีมากเพราะว่าการปาดเนื้องานออกมาเนี่ยจะเป็นเนื้อเงานะครับนี่ครับการปาดเนื้องานเงามาเลยนะครับในหนึ่งชุดนี้นะครับจะประกอบอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนาะนะครับเขาก็จะมีชุดวาล์วมาให้นะครับแล้วก็มีนะครับชุดสปริง นะครับชุดสปริงวาล์วมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นหัวเทียนแต่งนะครับตัวนี้เป็นหัวเทียนแต่ง มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดแคมนะครับชุดแคมนี่นะครับนี่มีชุดแคมมาให้ด้วยก็ใน1เซตเนี่ยนะครับอยู่ในราคา 5,000 บวกนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเอาไปใส่รถแต่งรถแข่งนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยชุดนี้นะครับมีพร้อมจัดส่งเลยนะครับสำหรับสาวกคาวานะครับ